ทองคงมา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4
และดิฉันนางสาวกาญจนาหมื่นมโน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4วันนี้เราสองคนรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการภายในงานวันภาษาไทย ประจำปี 2559
ประจำชาติแล้ว ยังเป็นสิ่งแสดงถึงพระปรีชาสามารถของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ทรงประดิษฐ์อักษรไทย ให้พวกเราได้ใช้เป็นเครื่องมือถ่ายทอดความรู้
นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทางกลุ่มสาระภาษาไทย และขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านที่สละเวลามาจัดกิจกรรมในวันนี้ เพื่อให้พวกเราได้ความสามารถทางด้านภาษาไทยนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ผมขอเปิดกิจกรรมวันภาษาไทยโรงเรียน Wachirawit เชียงใหม่ณบัดนี้ครับ
ต้องรู้ใช้ให้เหมาะสม พูดจาน่าฟังทั้งนิยม เจ้าคารมเขาจะหมิ่นจนสิ้นอาย ภาษาพูดสนทนาพูดจาทัก เป็นสื่อรัก สื่อสัมพันธ์ ความมั่นหมาย แม้นพูดดีมีคนรักมักสบาย แต่พูดร้ายส่อเสียดคนเกลียดกัน วัฒนธรรมล้ำค่าภาษาศิลป์
วันนี้สรชา จะสอนภาษาไทยวันละคำ วันนี้เสนอคำว่า Wachirawit ภาษาไทยเป็นหัวใจของทุกวิชา อ่านเขียนไทย
รักอักษรสำเนียงเสียงสูงต่ำ ชาติไทยนำล้ำดีมีขานไข รักควบกล้ำคำเพราะเหมาะพูดไป ภาษาไทยใช้ถูกปลูกนิยม
พูดชัดถ้อยค่อยหัดสัมผัสจิต อ่านไม่ผิดคิดสุวรรณล้วนเหมาะสม เขียนให้ถูกตามหลักนับชื่นชม ไทยเกลียวกลมเขตภาษาว่าหนึ่งเดียว แผนกประถมศึกษาขอจบ การแสดงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็น excellent นั่งของ
ดิฉันไม่ได้ค่ะดิฉันไม่ได้
English มาก
ต้องขอราชบัณฑิตค่ะบอกว่าใช้มาแบบนี้ได้ไหม
สอนถูกต้อง
เวลาใช้ภาษาไทยต้องพูดให้ชัดเจนครับ
อืม
อย่าใช้ไทยคำฝรั่งคำ
โอเคค่ะอ๋อขอบพระคุณค่ะตบมือค่ะ
ไทยก็ไทยทั้งหมด ฝรั่งก็ฝรั่งทั้งหมด If you want to speak English, use English all the time ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
แปลด้วยค่ะแปลด้วย
แปลใช่ขอแปลด้วยค่ะไม่มีซับข้างล่างนะ
ขอซับด้วยค่ะ
แปลด้วยค่ะอ๋อ
คะ
ถ้าอังกฤษก็ใช้ภาษาอังกฤษให้มันตลอดเวลาครับ อย่าปนกัน
อ่า
แล้วสำหรับเก่งนะคะ
กูก็ไม่ไหว
เก่ง
ตายก็ตาย ดังทศกัณฐ์ แต่ก็ตามทุกทีไม่ดีแค่ไหนก็ไม่ได้ใจสีดา ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยก็เขา แล้วเหตุใดเราจึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ ทุกอย่างทุกการกระทำเพียงหวังให้เธอหันมาเจอเธอหันมาจ้องมองและลองสนใจ แต่ตอนสุดท้ายกูคงต้องตายในตอนจบไม่มีใครพบไม่มีใครเห็นไม่มีใครสนใจ ถึงกูจะตายแต่ก็รักเธอ หัวใจ ถึงฉันจะร้ายแต่ก็รักเธอ
แม้เธอจะมองข้ามความรักของฉันไป แม้เธอมีใคร อยู่มากมายตั้งหลายคน ฉันยังคงคอยให้เธอมองเห็นในหัวใจ ไม่เคยมีใคร จะมีแต่เธอเสมอมา และยังจะเฝ้าห่วงใย ใครจะว่าอย่างไร แต่ฉัน ยังเข้าใจ จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ จะอยู่เคียงข้างเธอเรื่อยไป ไม่วันจะหนีไปไหน อยู่ดูแลไม่ห่างไกล จะอยู่เคียงข้างเธอข้างเธอเรื่อยไป ไม่ วันจะไม่ไปไหน อยู่เคียงข้างเธอเรื่อยไป อยู่เคียงข้างเธอเสมอ อยู่เคียงข้างเธอเรื่อยไป อยู่คู่พยัญชนะไทยโยยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ กับนางมันทอง จบค่ะ
เจ้าหอยเราไปถามดิ จะทำไงดี ถึงจะให้ว่าว
เจ้าแก้ว จะเอาว่าวของพระกษัตริย์เจ้าคืนมา
ถ้าพระองค์อยากได้ว่าวนี้คืนแล้วก็ พระองค์จะต้องแต่งงานกับหม่อมฉันก่อนไหมคะ
บ้าเหรอ
แต่งงานแต่งงานแต่งงานไหมก็แต่งงานไหม
เจ้าจะบ้าเหรอ ดูเบ้าหน้าเจ้าสิ
ก็คนไม่สวยทำอะไรคงผิดเสมอ ไม่เคยเข้าตา พระองค์ถ้าพระองค์อยากได้ว่าวคืนแล้วก็ พระองค์จะต้องแต่งงานกับหม่อมฉันนะพี่คะ
ก็ได้
จริงนะเพคะ
แต่เจ้าต้องคืนให้เราก่อน
นี่เพคะ สวัสดีท่านฤาษี
สวัสดี
ข้าคือแก้วหน้าม้า ถ้ามีเรื่องอยากให้ท่านฤาษีช่วยข้า ถ้าได้รับมอบหมายให้ไปตัดขอบพระสุเมน
ได้ข้าจะช่วยเจ้าเอง
จริงนะพี่คะ
จริง ข้าจะมอบของวิเศษให้เจ้าสองอย่างคือ
อะไรเพคะ
มีดโต้วิเศษอย่างแรก อย่างที่สอง เรือเหาะ
เรือค่ะ ดีใจจังเลย
แล้วข้าจะถอดหน้ามา
กล้ำกลืนแต่น้ำตา ขี้ริ้วขี้เร ไม่เรียกเรโสภา ยามนี้ผิวขาวงดงามชะไหนเกิดมาเป็นคนผิวดำ หลอกลั่นทมหัวใจยิ่งตรม หวานเวงวาง หันมองหน้าต่าง มืดมน ทั้งสองได้ครองรักกันไปนานแสนนานนางฮักมาลาได้กลับตัวกลับใจ และพระปิ่นสินชัยซึ่งเป็นลูกก็ได้อยู่เมืองนั้น พร้อมกับพระองค์ นางมณีรัตนาและปิ่นแก้ว ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องเป็นถูกต้องไหมครับคุณบิง
เป็นคำตอบที่ถูกไหมคะคุณไอ ถูกต้องหรือไม่ถูกไหมคะ
ถูกต้องครับปรบมือให้พี่เขาหน่อยครับ
เชิญรับรางวัลข้างหลังเวทีเลยค่ะ
เอาละครับ นอกจากกิจกรรมวันนี้นะครับ ของเราไม่ได้มีแต่เพียงการแสดงละคร
ไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตกฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่ง
ชาละวันกุมพีจระเข้แสนดีเลยทำมา มีเมียหนึ่งคนนวลน้องหน้ามนคืนนี้ไม่มา วันหนึ่งซันเดย์ชาละวันจระเข้เล่นสเกน้ำมาเจอผู้หญิงอาบน้ำ สูดดำดำดำและไม่ได้นุ่งผ้า
จากนั้นก็มีชายผู้หนึ่งออกอาสา เขาผู้นั้นก็คือ ไกรทอง ไกรทองหนุ่มรูปหล่อเหลาเอากัน
รูปไม่รอมีสิทธิ์ไหมครับ แต่อยากจะรับเธอเป็นแฟน พ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับแต่อยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ เธอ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  เธอเป็นเหมือนดาวนี่ก็ดาวดาวจนกับดาวไทย แต่ดวงใจ รับรองไม่เบา รับประกัน โอ้ จะเป่าคาถามหารวย ดลหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเร่ ทั้งที่อยู่โรงงาน
ชาละวันสู้ต่อไปไม่ไหวแล้วจึงหนีกลับเมืองบาดาลไกรทองจึงรีบว่ายน้ำตามชาละวันไป ตามมาทันจึงเกิดการต่อสู้ครั้งใหญ่อีกครั้ง ชาละวันสู้ต่อไปไม่ไหวแล้วไกรทองจึงเผด็จศึกชาละวัน
ใจ
คนรับใช้ เจ้าจงไปเป่าประกาศ ไปหาคนที่สามารถมาปราบจระเข้ได้ ถ้าใครปราบได้ข้าจะมอบสมบัติและลูกสาวของข้าให้
ตึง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  ประกาศ หากใครที่มีความสามารถในการปราบจระเข้ได้ ท่านเศรษฐีจากเมืองพิจิตรจะยกสมบัติให้ครึ่งหนึ่งพร้อมกับลูกสาวชื่อนางตะเภาแก้ว ตึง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  ไม่ใคร เราใดที่ทำ ยังที่เคยว่า ดี ทำให้คนเป็นมิตร และ
ต้องเลยเอาไปกินโอ โอฮะ
คู่ต่อ ครั้งไม่ว่าด้วยวิธีใดชาละวันก็แพ้แก่ไกรทอง
จระเข้ หลั่งน้ำตาเวลากินเหยื่อเป็นธรรมชาติเหลือเชื่อ ร้องไห้ไปแล้วกินเหยื่อไป
นี่คือตัวละครของนางมัจฉานะครับน้องๆปรบมือให้มัจฉาหน่อยครับ วรรณคดีเรื่องอีเหนานะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับอีเหนาหน่อยครับ ส่วนตัวละครตัวต่อไปนะครับ จะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าสีดานะครับ ปรากฏอยู่ในเรื่องรามเกียรติ์นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับสีดาครับ ได้แก่ สีม่วงครับ ขอเชิญคณะสีม่วงขึ้นมาบนเวทีเลยครับ
ชูมือหน่อยชูมือหน่อยหนึ่งสองสามเฮ้ย